Bitcoin ให้เราระมัดระวังเนาะอันดับแรกมันมีการทิ้งแท่งที่เป็น ยาวๆมานะครับพร้อมหางยาวๆนะครับซึ่งแท่งตรงนี้นะครับมันเป็นจุดเตือนนะครับว่าถ้าเกิดมันหลุด new low ลงมาเนี่ยอาจจะเกิดสภาวะหัวทิ่มลงมาแรงๆได้หรือจบ wave ห้านั่นเองเนาะ คนที่ถือ Bitcoin อยู่อันดับแรกครับอยากให้ทุกคนใส่ใจที่บริเวณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กับ เจ็ดหมื่นสี่พัน ให้ดีนะครับตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากๆนะในการที่จะต้องรับอยู่ให้ได้ในรอบนี้นะครับนะถ้ารับอยู่โอกาสที่ Bitcoin จะย้อนกลับเข้ามาแล้วทำ New High ต่ออีกรอบหนึ่งไม่มีปัญหาเลย เจ พี Morgan ว่าไว้จะไป แสนเจ็ด ตีออกมาแล้วนะครับได้แค่ แสนหกหมื่นสองพัน นะครับนะก็พอจะก้อมแก้มนะเขาอาจจะให้เป้าเผื่อไว้แต่ต้องพักฐานจบแค่ตำแหน่งบริเวณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะอ่าถ้า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ก็ถือว่ามีโอกาสไปลุ้นระดับ แสนหกหมื่นสองพัน ตรงนั้นได้อยู่ ถ้าจะไป แสนเจ็ดหมื่น เนี่ยผมยังคงบอกทุกคนว่าฐานบันไดรอบล่าสุดเนี่ย เจ็ดหมื่นสี่พัน เนี่ยยืนให้ได้นะถ้ายืนได้โอเคเข้าใจได้ครับว่าคือหลักการของการพักฐานครับถ้าพักฐานแล้วไม่หลุดฐานเดิมเนี่ยนะครับนะแล้ว พักฐานจบแน่นอนครับทุกคนก็จะมองสัญญาณความเป็น New High
Follow the money.
ทองน่าจับตาแล้วก็
อืม
Bitcoin หลุด เก้าหมื่นไป
อืม
วันนี้ขอเริ่มที่ Bitcoin ก่อนเลยค่ะ อาจารย์มองยังไงคะ
โอเคครับก็ต้องบอกก่อนว่าเราเจอกันครั้งล่าสุดเดือนที่แล้วใช่ไหมครับหนึ่งเดือนพอดีเป๊ะเลยผมย้อนกลับไปดูเทปมาก็คือสิบเจ็ดตุลาวันนี้สิบแปดพฤศจิกาเนาะ feeling หนึ่งเดือนนี้ต่างกันเยอะนะทุกคนจำได้ใช่ไหมครับเดือนที่แล้วทุกคนยังเฮฮากันอยู่นะเพราะว่า ตลาดทุกๆสินทรัพย์เสี่ยงมันยังคงขึ้นกันอยู่เมื่อเดือนที่แล้วถ้าจำกันได้ก็คือเราพูดกันในมุมที่ว่าสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆตอนนี้นะครับอยู่ในเวฟห้ากันเกือบทั้งหมดที่เราบอกนะเวฟห้าเนี่ยมันเป็นเวฟที่เรียกว่าเอ่อเป็น wave ที่คาดเดาได้ยากนะเป็น wave ของมวลชนขึ้นอยู่กับแรงซื้อแรงขายเอาเปิดชาร์ตเลยก็ได้นะครับแรงซื้อแรงขายมวลชนว่าจะดันตลาดได้แค่ไหนอะไรยังไงนะครับซึ่ง wave ห้าเนี่ยมันมี เสน่ห์อย่างหนึ่งคือมันเป็น wave ที่สามารถที่จะสั้นก็ได้ก็คือเคลื่อนที่ไม่เยอะหรือยาวก็ได้เคลื่อนที่ไกลๆก็ได้นะครับหรือไม่มีเลยก็ยังได้อันนี้คือความแปลกของ wave นี้นะงั้นในความที่มันสั้นก็ได้ยาวก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับนะสิ่งที่เทรดเดอร์ต้องทำก็คือเราเห็นถึงความเสี่ยงในความไม่ชัดเจนของ wave ห้าเนี่ยความเสี่ยงของมันมีได้หลายรูปแบบแสดงว่าสิ่งที่เราต้องเล่นในเทรดของ wave ห้าก็คือเราใช้หลักของการ trailing ถ้าจำกันได้ในคราวที่แล้วผมก็เตือนทุกคนว่าสินทรัพย์เสี่ยงนี้อยู่ใน wave ห้าเกือบหมดไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ Bitcoin ทองคำสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราไม่ได้ใช้กลยุทธ์ buy and hold buy and hold นี่เลยมานานแล้วสิ่งที่เราทำได้คือเราเรา trading ในช่วงสั้นๆตรงนี้เก็บเกี่ยวไปแล้วก็มี trailing ให้ชัดเจนหลุดตรงนี้เลิกอันนี้คือสิ่งที่เราเตือนกันมาเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วแล้วก็ไม่น่าเชื่อฮะพอมัน พอมันถึงบทจะพังหรือหลุดแนว trailing หรือหลุดแนวรับสำคัญเนี่ยมันพร้อมใจกันเทกันทุกสินทรัพย์พร้อมๆกันนะครับไม่จะเป็นตัว ทางภาคอเมริกาเองนะครับทางตัวทองคำก็ด้วยสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงแต่ไม่รู้ตอนนี้ยังเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงอยู่หรือเป็นสินทรัพย์เสี่ยงหรือเปล่าก็ไม่รู้จะพูดยังไงทองคำ แล้วก็ Bitcoin ด้วยนะครับนะเทกันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูชาร์ตกันนะครับว่าเราจะตีความตรงนี้ยังไงอันดับแรกก่อนนะครับนะเรามาดูที่ Bitcoin ก่อนเพราะวันนี้เราจั่วหัวมาที่ Bitcoin เนาะ Bitcoin เนี่ยถ้าเราจำกันได้เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับนะเราอยู่แถวๆบริเวณเนี้ยนะครับผมบอกทุกคนไว้ว่า Bitcoin ให้เราระมัดระวังเนาะอันดับแรกมันมีการทิ้งแท่งที่เป็น ยาวๆมานะครับพร้อมหางยาวๆนะครับซึ่งแท่งตรงนี้นะครับมันเป็นจุดเตือนนะครับว่าถ้าเกิดมันหลุด new low ลงมาเนี่ยอาจจะเกิดสภาวะหัวทิ่มลงมาแรงๆได้หรือจบ wave ห้านั่นเองเนาะนะครับงั้นจังหวะที่เราเจอกันเนี่ยก็แน่นอนครับ มันก็เป็นช่วงที่ไม่ได้ทำ new high ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ราคาก็หลุดนะครับแล้วก็ทำ low ใหม่หรือทำ new low นี่เองนะวิธีการตีความนะครับ หลักการของ Elliott Wave เนี่ยนะครับเวลาเรานับได้นะครับที่ปลายของ wave ห้าแล้วเนี่ยนะครับนะคลื่นห้าเนี่ยนะครับเวลามันถอยตัวเขาจะนับ A B C ลงมาสามขาเนาะการถอยตัวลงมาเนี่ยครับเขาจะดูว่ามันจะอิงกับ Market Cycle ของชุดล่าสุดของเขานะครับซึ่ง Market Cycle ของชุดล่าสุดของของทาง Bitcoin นะครับจะอยู่ตรงที่บริเวณนี้ตำแหน่งแรกนะครับ ตำแหน่งที่สองคือตำแหน่งนี้นะครับนะ low ตรงนี้กับ low ตรงนี้เป็น low ที่มีนัยยะนะครับ low แรกอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ low ที่สองไปกองกันที่ระดับ ห้าหมื่น กันอีกรอบหนึ่งนะ เวลาให้ดูให้ดูทีละขั้นตอนทีละ step นะครับนะเวลาที่เรายึด low หรือขั้นบันไดเนี่ยในเชิงเทคนิคเนี่ยเวลาที่จะขึ้นบันไดเนี่ยหมายความว่าการพักฐานแต่ละครั้งนะครับมันต้องห้ามหลุดฐานของเขาที่แล้วนะครับถ้าไม่หลุดฐานเขาที่แล้วแปลว่าโครงสร้างของการพักตัวหรือการถอยเนี่ยที่ยังน้อยกว่าตอนขึ้นเนี่ยยังคงเป็นโครงสร้างที่ดีในการที่จะเคลื่อนที่ต่อไปทำ new high ได้นะครับงั้นก่อนจะไปดูฐาน low แล้วดูฐานอันใกล้ก่อนซึ่งนั่นคือประมาณสัก เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้นะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะ เอ้ยโทษทีครับขออนุญาตครับ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับนะคราวนี้ พอเราเห็นฐานตรงนี้ เจ็ดหมื่นสี่พัน เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับภาพของการทำ เอ บี ซี เนี่ยเวลาลงมานะครับนะมันจะมีขั้นตอนของการลงอยู่สอง step step แรกคือลงแค่หนึ่งช่วงตัวนะครับซึ่งมันเลยมาแล้ว step สองคือลงหนึ่งช่วงตัวแล้วเบียกเอ่อแล้วบวกกันอีกสองในสามก็คือ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะครับนะก็จะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ข้อดีก็คือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้สูงกว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับนั่นแปลว่าบริเวณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ถึง เจ็ดหมื่นสี่พัน จะเป็นจุดแนวรับสำคัญในรอบนี้นั่นเองนะครับนะแล้ว Bitcoin ต้อง ทะลุตรงนี้ไม่ใช่ครับต้องต้องรับตรงนี้ให้อยู่แล้วบวกขึ้นไปวันถ้าเกิดคุณหลุด เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดหมื่นสี่พัน อีกรอบทำให้ time frame week เสียหายทำไมครับเพราะการที่ฐานบันไดขั้นแรกของของ day เสียหายเนี่ย ถ้าคุณยืน เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสี่พัน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้ไม่ได้มันทำให้ขั้นบันไดของ day เสียหายมันจะส่งผลกระทบไปที่ time frame ที่ใหญ่ขึ้นนั่นคือ time frame week นั่นเองเนาะ แปลว่าภาพมันจะเละยิ่งขึ้น งั้นคนที่ถือ Bitcoin อยู่อันดับแรกครับ อยากให้ทุกคนใส่ใจที่บริเวณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กับ เจ็ดหมื่นสี่พัน ให้ได้ดีนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากๆนะในการที่จะต้องรับอยู่ให้ได้ในรอบนี้นะครับนะถ้ารับอยู่โอกาสที่ Bitcoin จะย้อนกลับเข้ามาแล้วทำ New High ต่ออีกรอบหนึ่งไม่มีปัญหาเลยโซนนี้นะ แต่ถ้าหลุดตรงนี้มาซึมยาวครับ เพราะ week จะเริ่มเสียหายด้วย อันนี้คือที่ต้องเตือนกันไว้นะอ่าสำหรับ Bitcoin นะ งั้นเดือนที่แล้วเราเตือนว่าระมัดระวังสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ในฝั่ง wave ห้า เล่นแค่เก็งกำไร อย่าใช้ buy and hold นะครับ หลุดแนว trailing ให้เลิกนะครับ งั้นก็ถือว่า หนึ่ง เดือนนี้กับเดือนที่แล้วเนี่ย บรรยากาศต่างกันเลย ถ้าเป็นถ้าวันนั้นก็ออกแนวไบโพล่าเลยเนาะเดือนที่แล้วเรายังมาร้องเพลงไอ้คางคกล่าเริงกันอยู่ใช่ไหมแล้วผมเออแต่ผมก็เตือนนะบอกว่าอะไรนะ ระวังเก้าอี้ดนตรีจะจบรอบ มันมีจบรอบอยู่แล้วให้ระมัดระวังเอาไว้เออสุดท้ายมันก็จบรอบในทันทีในไม่กี่วันหลังจากที่เราได้คุยกันนะครับงั้นก็ฝาก Bitcoin ไว้ตรงนี้ ถามคำถามถัดมาอ้าวอาจารย์แล้วถ้า ถ้ามันไม่ลงมาที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กับ เจ็ดหมื่นสี่พัน อะครับ แล้วมันวกกลับขึ้นไปนะครับตำแหน่งไหนที่มองว่าพักตัวจบแล้ว ต้อง Bitcoin ต้องกลับมาทะลุ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ถึงจะมองว่าจบแล้วนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าพักพักตัวจบแล้ว พร้อมกลับมาขึ้นต่อใหม่ แต่ผมมองว่าด้วยรูปทรงแบบนี้มีโอกาสจะลงมาที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ก่อนนะครับนะตรงนี้นะก็เป็นแนวรับสำคัญของ Bitcoin
พอพูดถึงกราฟแล้วอีกสักกราฟหนึ่งที่เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าจะเปิดพวกเราดูก็คือ
ครับ
Ethereum ใช่ไหมคะ
อ๋อได้ครับแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะซึ่งเพราะว่ารอบก่อนที่มาเนี่ยก็โอ้โหคึกคักกันอยู่พอสมควรค่ะอาจารย์
เอ่อ ใช่ครับนะคราวนี้เวลาเราดูนะครับนะ Ethereum ก็เหมือนกันนะครับนะถ้าถ้าเราดูจากรูปทรงของราคานะครับนะอันดับแรกก่อนนะครับ Ethereum เนี่ยดูจากชาร์ตตรงนี้นะครับเราใช้ Fibonacci ในการเทียบก็ได้ครับนะ Ethereum เนี่ยเอาจริงนะพักฐานมาแค่หนึ่งในสองยังไม่ถึงยังไม่ถึงสองในสามนะครับซึ่งสองในสามเขานี่อยู่ที่ประมาณสัก สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด เนาะสังเกตดูนะครับว่าถอยตัวมาแค่หนึ่งในสองไม่ถึงสองในสามนะครับแต่ถ้าเราดูตัว Bitcoin เนี่ยนะครับนะในโครงสร้างชุดเดียวกันเนี่ยตอนนี้ทะลุลงมาที่เกินสองในสามแล้วสิ่งที่ผมจะพูดคืออะไรนะครับสิ่งที่ผมจะพูดคือว่า Bitcoin ก็ยังคงความสูญเสียความความแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับ Ethereum อยู่ดีตอนขึ้นขึ้นน้อยกว่าทำให้จังหวะตอนลงอ่ะนิดเดียวทำให้หลุดเลเวลสองในสามแล้วขณะที่ Ethereum ก็ทำดีไว้เยอะก็คือขึ้นแรงกว่านะช่วงหลังเนาะงั้นตอนนี้แค่เขาถอยตัวมาเนี่ยยังไม่ถึงหนึ่งในสองเลยโทษทีครับยังไม่ถึงสองในสามของการเคลื่อนที่ขึ้นของรอบ cycle ก่อนเลยแปลว่าในความในความถอยตัวลงมาของ Ethereum เนี่ยก็ยังถอยตัวน้อยกว่า Bitcoin นะครับณตอนนี้นะเราเทียบกันแบบสัดส่วนของการเชื่อเคลื่อนที่นะอ่าก็ยังถอยตัวน้อยกว่า Bitcoin อยู่งั้นเอ่อตอนเนี้ย Bitcoin ถ้าจะกลับมา dominate ตลาดได้จริงๆอ่ะต้องพยายามแซง Ethereum ให้ได้นะอันนี้เป็นจุดสำคัญมากๆไฮไลท์นะงั้นก็คือยังคงย้ำว่าตอนนี้ Ethereum เนี่ยมันจะแข็งแรงกว่า Bitcoin ในมุมของการเคลื่อนที่หรือ magnitude ของการเคลื่อนที่ของเขานะครับนะก็แนวรับถัดไป Ethereum อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะครับอืม
ค่ะอาจารย์ คือต้องบอกว่าวันนี้หลายคนก็
แล้วก็
ค่ะอาจารย์
แล้วก็อีกนิดหนึ่งยังยังไม่เห็น Hot Money เข้ามาเก็บในช่วงนี้เนาะ Hot Money เนี่ยเขาจะมาเก็บช่วงปลายๆขาลง หรือไม่ก็เป็นช่วงต้นขาขึ้นนะครับงั้นการที่ Ethereum เนี่ยอย่างเงี้ยเก็บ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 อยู่ดีๆแล้วมาเก็บไม้สุดท้ายพอเก็บไม้สุดท้ายเห็นเหลืองๆนี่ไหมครับไปปุ๊บนี่คือ bottom เลย หลังจากนั้นมา Ethereum ไม่เข้าเก็บอีกเลยเนาะนั่นแปลว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อก็ตำแหน่งปลายๆของขาลงอ่ะถ้าเราเห็น Hot Money เข้าอ่ะเราก็พอจะคาดการณ์ได้ว่ามีโอกาสจะจบรอบของขาลง พวกนี้เวลาเก็บมันจะเก็บพร้อมๆกัน ถ้า Bitcoin เก็บ Ethereum เก็บนะครับนะก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะพักตัวจบแล้วนะครับนะ Binance เก็บอะไรพวกนี้นะครับนะอืมครับ
ค่ะอาจารย์ แปลว่าตอนนี้ให้รอดู Hot Money เท่านั้นเลยไหมคะอาจารย์ หรือว่าอะไรอีกที่เราควรจะต้องสังเกต
ตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะประเมินสถานการณ์ยากเนาะมันมันประเมิน valuation ยากเลย มันเป็นสิ่งที่มันเป็นสินทรัพย์อีกอันหนึ่งที่ถ้าเป็นสไตล์ของ wave ก็คือมันเหมือนจะอยู่ใน wave ห้าตลอดเวลา <laughs> คือคาดเดาคาดเดาอะไรไม่ได้เลย คือตอบไม่ได้เลยว่ามันจะเอาแบบไหนนะครับนะมันเป็นแรงของคนที่เฮโลกันเข้ามา แล้วก็เด็กยุคใหม่เขาก็พร้อมไงพร้อมจะเฮโลอยู่แล้วนะครับ มันเหมือนคาดเดายากนะครับงั้นสิ่งที่คาดเดายากก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่อง fundamental เนาะดูกันที่ momentum cycle อย่างเดียวนะครับ ก็ถ้ามันจะคงไปต่อมันต้องรักษาฐานของการเคลื่อนที่แต่ละรอบได้นะครับนะงั้นก็เหมือนกันครับเมื่อกี้เราบอกว่าเจ็ดเอ่อ เจ็ดหมื่นสี่ เจ็ดหมื่นเจ็ด ของ Bitcoin ใช่ไหมครับ ของ Ethereum เนี่ยอยู่ลึกเลยครับ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งต้นฐานมันลึกมากครับ มันแปลว่าโอกาสที่ Ethereum จะลงมาหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ตรงเนี้ยโอกาสน้อยมาก เพราะมันลึกลึกลึกจัดๆนะครับ งั้นความสูญเสียของฐานที่พักฐานเทียบกับตอนจังหวะขึ้นมาเนี่ยเป็นไปได้ยากเลยแปลว่าแปลว่าแต่ถ้า Ethereum กลับมามีโอกาสที่ Ethereum จะทำ New High มากกว่า เพราะว่ามันพักตัวในเลเวลของโมเมนตัมที่ไม่ได้เสียส่งหรือหลุดฐานเดิมนั่นเองนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ งั้นเวลาประเมินพวกคริปโตเคอเรนซีใช้เทคนิคกันล้วนๆ
ค่ะ
แล้วก็ดูฐานต่อฐานว่าถ้าอยู่ยังเป็นขาขึ้นอยู่ได้อยู่ต้องรักษาฐานเขาที่แล้วให้มั่น ถ้าหลุดฐานเนี่ยเราตอบไม่ได้เลยว่ามันจะไปตรงไหน เพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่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 มันคาดการณ์ไม่ได้เนาะเออนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศอะเราไม่รู้เกิดวันดีวันดีคืนดีประเทศใหญ่บอกไม่เอาแล้วขึ้นมาจะทำยังไงอะใช่ป่ะเออที่เราคุยกันนะไม่รู้เขามาอย่างนี้หรือเปล่า ซึ่งคนที่รักรักคริปโตเขาก็จะบอกเอ้ยไม่จริงหรอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกต้องบอกก่อนว่าผมเองก็อยู่ในสายของเทคนิคอยู่ในสายของ programming ขนาดผมอยู่ในโซนนั้นเรายังเรายังไม่สามารถจะเชื่อใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นึกออกไหมอืมอย่าไปอย่าไปเชื่อปักใจซะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็เผื่อใจดูเทคนิคไว้บ้างนะครับว่าสุดท้ายมันจะเป็นอย่างนี้ไหมเพราะในโลกของการเงินอะไรก็เกิดขึ้นได้บนทฤษฎีผลประโยชน์เราก็พอจะรู้นะมันพลิกฟื้นกันได้สิ่งหนึ่งมาอีกสิ่งหนึ่งมาแล้วพร้อมที่จะมาดับเห็นในสิ่งนี้คนไปออกกันเยอะแล้วอาจจะมีสิ่งหนึ่งมาทดแทนก็ได้นะวันนั้นเดี๋ยวก็ออกข่าวอะไรมาให้เลือดหรูก็ได้ทั้งนั้นนะครับงั้นอย่าปักใจเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูเทคนิคโดยเฉพาะบางสินทรัพย์ที่มันไม่มี valuation ในการรองรับนะครับ
ค่ะอาจารย์ ทีนี้เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงเลข เจ็ดหมื่น นะคะ ในทางกลับกันค่ะ เพราะว่าอย่าง เจ พี Morgan ก็ตีไว้ว่า Bitcoin เนี่ยในอนาคตอันไม่ได้ไกลมากก็น่าจะไปได้ถึง แสนเจ็ด อาจารย์มองว่าในเชิงเทคนิคแล้วมันน่าจะไปได้ถึงตรงนั้นในระยะเวลาอันไม่ไกลมากนี้ไหมคะ
อืม อันไม่ไกลมากด้วยเหรอ <laughs> อ่ะโอเค งั้นเราต้องตอบแทน เอ่อ เจ พี Morgan ด้วยนะครับว่าถ้าจะไป แสนเจ็ด เนี่ย ผมยังคงบอกทุกคนว่าฐานบันไดรอบล่าสุดเนี่ย เจ็ดหมื่นสี่พัน เนี่ยยืนให้ได้นะ ถ้ายืนได้โอเค เข้าใจได้ครับว่าถ้าคือหลักการของการพักฐานครับ ถ้าพักฐานแล้วไม่หลุดฐานเดิมเนี่ยนะครับนะ แล้วพักฐานจบแน่นอนครับ ทุกคนก็จะมองสัญญาณความเป็น New High เนาะ คราวนี้ถามว่าเอาแล้วจะไปแสนเจ็ดได้จริงไหม เวลาเราดูครับ เวลาเราดูเนี่ย เราจะใช้หลักการของการเคลื่อนที่ว่าการพักฐานแต่ละครั้งเนี่ยลงมาที่เลเวลไหน สมมุติว่าสมมุตินะครับ สมมุติว่าพักฐานจบที่เจ็ด เจ็ดหมื่นเจ็ด นะครับ สมมติ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะ ซึ่งเลเวลประมาณสัก หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เนี่ย เวลาเราจะวาด target นะครับนะ อ่า เราอาจจะฟังเขานิดหนึ่งแล้วลองทำตามที่จริงไหม อ่า เราก็ เราก็วาดนะครับความสูงนะครับ หนึ่งช่วงตัวนะครับ อ่ะ สมมติพัก พักจบที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้เนาะ เราก็ใช้ความสูงหนึ่งช่วงตัวเนี่ยครับของเขาเนี่ย อ่า แล้วก็ยกไปไว้ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เนาะ สมมติลงมาที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะ ตรงนี้เองก็ยัง ยังไม่ใช่เลย ยังไม่ใช่ ต้อง ต้อง นี่แค่แสน แสนสามหมื่นนะครับ แต่ถามว่ามันมีโอกาส อ้าว มันหนึ่งช่วงตัวไงอาจารย์ มันต้องบวกไปอีก สองในสาม ของหนึ่งช่วงตัวตรงนี้ อ่ะ ลองไปดูซิว่าถ้าบวกขึ้นอีก สองในสาม หรือว่า ร้อยจุดแปด ของหนึ่งช่วงตัวเนี่ยจะเป็นถึง แสนเจ็ด จริงไหม อ่ะ ก็วิธีการทำก็ง่ายๆครับ ก็เอาหนึ่งช่วงตัวตรงนี้ แป๊บนะครับ <laughs> เส้นเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวผมก็เริ่มมึนไปด้วย ขอลบเส้นนิดหนึ่งนะ เอาเส้นไหนออกดีนะ เดี๋ยวมึน เดี๋ยวมึนนะครับ อ่ะ
ระหว่างนี้นะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังรับชมผ่านทางไลฟ์นะคะ ในช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ค่ะ สามารถที่จะกด Subscribe แล้วก็กดติดตามกันไว้ได้นะคะ รวมถึงคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะศึกษาข้อมูลรวมไปจนถึงนะคะ Networking ค่ะ ในมุมของเศรษฐกิจ เทคโนโลยีหุ้นคริปโตและทองคำนะคะ ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ เราจะมีงาน Follow the Future สองพันยี่สิบห้า ซึ่งคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ ก็กดที่ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ
โอเคนะครับ ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สมมุติ Bitcoin ลงมาที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน จริงๆ แล้วจบแค่ตรงนั้นนะครับ ผมว่าจบแค่ตรงนั้น แต่ว่า Bitcoin ไม่ทำโลใหม่ที่ระดับ เจ็ดหมื่นสี่พัน เนาะ อ่า ลงมา อ่า หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด แล้วพักฐานจบนะครับ ตามที่ เจ พี Morgan ว่าไว้จะไป แสนเจ็ดพัน ตีออกมาแล้วนะครับ ได้แค่ แสนหกหมื่นสองพัน นะครับนะ ก็ ก็พอจะก้อมแก้มนะ เขาอาจจะให้เป้าเผื่อเอาไว้นะครับนะ เผื่ออะไรครับ เผื่อให้คนไปติดดอยก่อน <laughs> แล้วเขาขายก่อน ก็อาจจะเริ่มขายที่ แสนหกหมื่นสองพัน นะครับ เพื่อคาดหวังให้เราไปหวัง แสนเจ็ด อันนี้ก็เป็นไปได้ แต่ถามว่าใกล้เคียงนะครับ กับตัวเลขเขาแต่ต้องพักฐานจบแค่ตำแหน่งบริเวณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะ อ่า ถ้า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ก็ถือว่ามีโอกาสไปลุ้นระดับ อ่า แสนหกหมื่นสองพัน ตรงนั้นได้อยู่นะครับ นะ อันนี้ก็ แต่ถามว่าเร็วไหม เอ่อ ถามว่าเร็วไหม ก็ ก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนั้น คำว่าเร็วของเขานี่คือภายในต้นกลางปีหน้าประมาณนี้ใช่ไหม หรือไม่แน่ใจเนอะ เออ แต่ผมก็ไม่ได้มองว่าจะเร็วขนาด
อาจจะประมาณนั้น
อืม เพราะว่าถ้าดูจากช่วงไซเคิลของการขึ้นมาตรงนี้ครับ เอ่อ ประมาณสักเมษานะครับ ไปจนถึงตุลาใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ เมษาตุลา หกเดือน
หก เดือนค่ะ
หกเดือนเอง อ่า หกเดือนเอง สมมติพักฐานจบตรงนี้ อ่ะ พักฐานจบพฤศจิกาเนาะ อ่า ก็เอาธันวาบวกอีกหกเดือน ก็ประมาณกลางปีนะ อ่ะ ก็พอเป็นไปได้ ถ้าเรายึดว่าใช้หลัก timing เดียวกันนะ อ่า ขึ้นมาก็ครึ่งปีอ่ะ อืม ประมาณนั้น อ่ะ แต่ย้ำว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน อย่าหลุดแล้วกันนะ <laughs> ห่วง ห่วงตัวนี้ฮะ ถ้าจุดหลุด เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ห่วงว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน จะเอาไม่อยู่เนี่ย ทำให้ time frame day เสีย แล้ว week จะทำให้เสียไปด้วย อันนี้เหนื่อยครับ ฟื้นยากเลยครับ อืม
Follow the money.